พบกันระหว่างทีมสโมสรมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ค่ะวันนี้มาในเสื้อสีแดงพบกับทางด้านของทีมสโมสร
And ทีมแอมบิลีฟศรีสะเกษวีซี
ไอ แอม Believe ศรีสะเกษ วี ซี สอนค่ะท่านอาจารย์สุทธิรักษ์ภูผาทีค่ะณัฐพรธงชัย
เฮดโค้ช
ผู้ฝึกสอนค่ะท่านอาจารย์ประโยชน์รังสีค่ะ
ประโยชน์รังสี
เซตเตอร์นะคะหมายเลขสี่ขวัญข้าวปลื้มอารมณ์ค่ะเสิร์ฟ วางมาที่ตำแหน่งห้าเกี่ยวบอลแรกไว้สวยค่ะเราให้หัวเสาตีวางลูกนี้ เป็น ลงท้ายคอร์ดไปค่ะ คะแนนแรกเป็นของสโมสร มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ค่ะขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ เกวรินค่ะเสิร์ฟ บอลแรกเกี่ยวโดยสุริพรยกโค้งหลังตีวางมาลูกนี้ยังเก็บไว้ได้ต่อบอลไปให้คุณัญญาตีอัดมาที่ตำแหน่งห้ายังรองได้เซตเตอร์ผลักข้ามมาเลยค่ะอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น วนมาตีตรงกลางคุณัญญา ต่อบอลมาที่หัวเสาข่าวทิพย์ตีวางหน้ามา แล้วลูกนี้เลือกโค้งหลังโอ้รินรดาค่ะ ตีระหว่างบล็อกลงท้ายคอร์ดไปเป็นคะแนนของทางทีมสโมสรมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ บอลสั้นลูกนี้ยังรองได้ผลักข้ามมาค่ะเอาแล้วลองงัด โอ้โหแม่ หลุม ช่วยกันรองบอลลูกนี้ไหมต้องบอกว่า เสิร์ฟวางมาบอลแรกเกี่ยวไม่ดีค่ะลูกนี้ อันเดอร์แก้ข้ามมาฟรีบอล เลือกจ่ายโค้งหลังตีอู้หูซ้ายเพชรฆาตค่ะลูกนี้ปิดจบโดยเนตรนภาธรรมนา ตีสะบัดข้อลงไปเป็น ธิดาฤทัยค่ะเสิร์ฟต่อให้กับทีมสโมสรมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ เสิร์ฟวางมาลูกนี้เกี่ยวบอลแรกไว้ก่อนค่ะต่อบอลมา โค้งหลังหูตีซ้ายวางลงท้ายคอร์ดไปค่ะลูกนี้ทางด้านของเนตรนภา เนตรนภาเสิร์ฟ วางมาลองไปแล้วก่อนค่ะลิเบโลให้หัวเสาตีอัดลูกนี้รับไหลมายังเกี่ยวไว้ได้ ต่อบอลมาสามเมตรยังเกี่ยวอยู่ ยก ข่าวทิพย์ตีลูกนี้ยังรองได้ รินนดาเคาะเบาๆลงกลางสนามไปกับปิดได้ในเซตที่หนึ่งค่ะเป็นทางด้านของทีมสโม ธิดาฤทัยค่ะเสิร์ฟ วางยาวมาบอลแรกเกี่ยวโดยสุริพรเล่นจังหวะสองไม่ข้ามมาลูกนี้ หัวเสาตีติดบล็อกยังงัดได้ค่ะรินดา สามเมตร ขอลูกนี้ไม่ข้ามตาข่ายค่ะทางด้านของธิดาฤทัย รินดาเสิร์ฟ เกี่ยวแรกโดยสุริพรต่อบอลไปให้เข้าทิพย์ตีอัดหน้าตรงยังเกี่ยวไว้ได้ค่ะคุณอัญญา ธิดาฤทัยตีชัดลูกนี้ เราไปชาร์จหมายเลขสิบสี่ทางด้านของ จริญญานะคะ ลงไปเสิร์ฟโดยผู้เล่นหมายเลขสี่ค่ะทวันรัตน์ เกี่ยวบอลแรกไว้สวยกับลิเบโลให้สุริพรตีติดบล็อกยังงัดข้ามมาเกวรินเกี่ยวบอลแรกไว้ธิดาฤทัยอัดลูกนี้ยังรองได้ สุริพรบอลสามตีวางคล้องคล้องมายังเก็บไว้อยู่ค่ะ ให้ธิดาฤทัยผลักข้ามมาลูกนี้อือหือแล้วลองไม่ดีค่ะทางด้านของเนตรนภาค่ะ ทีม นัจจิราค่ะเสิร์ฟ วางมาลูกนี้เกี่ยวบอลแรกโดยเข้าทิพย์ยกไปให้วนิราหยอดลูกนี้ยังฉลับบล็อก หัวเสายังรองได้ สามเมตรเนตรนภาตีวางมาที่ตำแหน่งหนึ่งยังรองได้ค่ะเซตเตอร์ ธิดาฤทัยเคาะวางลูกนี้หลุดออกไปเองค่ะคะแนนเป็นของทีมสโมสรแอร์มิลิฟศรีสะเกษ วี ซี สิบเก้าต่อสิบแปด คุณัญญาเสิร์ฟมาอุ้ยบอลแรกไม่ดีค่ะลูกนี้บอลสามมาข้ามมาก่อนแล้วสวนเร็วเลยค่ะโอ้โหแล้วเป็นคะแนนด้วยค่ะทวันรัตน์ แม่ ทวันรัตน์ค่ะ เสิร์ฟลูกนี้ วางยาวมาเกี่ยวบอลแรกไว้ สุริพรตีฉลับบล็อกยังรองได้โดยทวันรัตน์ให้ธิดาฤทัยตีอัดรับล้นมาค่ะข้าวทิพย์ ตรงกลางเกวลินตีฉลับบล็อกลงไปปิดได้ในเซตที่สองค่ะ เป็นทางด้านของทีมสโมสร เลขสิบแปด กันรพีค่ะเสิร์ฟ วางมาที่ตำแหน่งห้าเกี่ยวบอลแรกไว้ตรงกลางเกวลินตีฉลับบล็อกแล้วลงท้ายคอร์ดไปของสโมสร วอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ค่ะขึ้นนำไปก่อน จำเสิร์ฟอัดมาบอลแรกเกี่ยวไว้ ให้คงหลังเคาะเบาๆเกวริน ต่อบอลมา ข่าวทิพย์ตีอัดยังเกี่ยวไว้ได้ลิเบโลให้รินรัตดาตียังงัดลูกนี้อู้หูไล่ไม่ทันค่ะ ลูกนี้ปิด โอ้เสิร์ฟดีค่ะลูกนี้ทางด้านของทวันรัตน์ค่ะ เป็นเซิร์ฟเอสของทวันมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ยังคงเป็นทางด้านของ กติกาเสิร์ฟมาเก็บบอลแรกไว้ยกหัวเสาทวันรัตน์ตีฉลับบล็อกยังรองได้ค่ะ ให้มาที่เข้าทิพย์ตีติดบล็อกยังรองอยู่ต่อบอลไม่เข้าทิพย์อีกหนึ่งครั้งหยอดบ้างยังรองได้ ขอนแก่นทวันรัตน์ตีอัดมายังเกี่ยวได้ข่าวทิพย์ตีฉีกยังรองอยู่ แล้วดวลกันหัวเสาลูกนี้ยังเกี่ยวไว้ได้ สามเมตรสุริพรบ้างเคาะยาวๆยังรองได้ แล้วโค้งหลังคู่นันยาโอ้โหท่านอาจารย์ประโยชน์รังสีลูกนี้แม่ไปช่วยลูกศิษย์รับบอลแรกด้วยนะ กัปตันทีมนัจจิราเสิร์ฟวางมาเกี่ยวบอลแรกไว้ก่อนค่ะสุริพรแล้วให้ตรงกลางสุริพรตีวางลงท้าย ขวัญข้าวเสิร์ฟวางมาบอลแรกไม่ดีค่ะโอ้โหลูกนี้ตีแก้ไขไม่ข้ามค่ะแล้วปิดได้ในเซตที่สามค่ะเป็นทางด้านของทีมสโมสรแอมลิฟศรีสะเกษ วี ซี เอา คะแนน มาชมกันต่อค่ะหลังจากเบรกเกมของสโมสรวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ข่าวทิพย์เสิร์ฟวางมา ต่อบอลไว้ลูกนี้อันเดอร์ข้ามมาฟรีบอลของแอมลิฟศรีสะเกษ วี ซี เลือกจ่ายไปที่หัวเสาสุริพร ตีหลุดออกไปเองอะสุริพรแม่ยิ้มไม่เพื่อนอย่างเดียวค่ะตอนนี้ นัจจิราเสิร์ฟต่อ วางยาวมาบอลแรกเกี่ยวไว้ ให้ตรงกลางตีฉลับยังเกี่ยวไว้ได้ ยกโค้งล้นไปยังรองอยู่บอลสองเกี่ยวไว้ค่ะ อยู่ที่แอมลิฟศรีสะเกษ วี ซี ให้สุริพรตีติดบล็อกลงไปค่ะลูกนี้ วางมาที่ตำแหน่งหนึ่งโอ้แล้วรับบอลแรกไม่ดีลูกนี้ บอลมาทวัลรัตน์ตีฉลับบล็อก โอ้แล้วรองไม่ดีค่ะทางด้านของต่อยี่สิบสองอ่ะจังหวะระหว่างคะแนนเหลือเพียงสี่คะแนนเท่านั้น อาลิสาเสิร์ฟ วางมารองบอลแรกโดยทวันรัตน์ให้หัวเสาเกวริน ยังงัดได้บอลสาม เอาข้ามไปไม่ได้ ธิดาฤทัยเสิร์ฟ บอลแรกเกี่ยวไว้ให้โค้งหลังตีติดบล็อกยังรองได้ โอ้ลูกนี้ ปิดจบโดยบล็อกของรินัดดาค่ะปิดได้ในเซตที่สี่ค่ะเป็นทางด้าน
The result of the
ของทีมสโมสรวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์
four set ทีมมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ วีซี won with score
เอาชนะทีมสโมสรแอมิลิฟศรีสะเกษ วี ซี
twenty-five to nineteen.
ด้วยคะแนนยี่สิบห้าต่อ
The final result of the match ทีมมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์
สิบเก้าค่ะ
วี Won with the score three to one set.
สรุปผลการแข่งขันค่ะสโมสรวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์เอาชนะทีมสโมสร ไอ แอม Believe ศรีสะเกษ วี ซี ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ ที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบหกต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ค่ะชัยชนะในแมตช์นี้เป็นของทีมสโมสรวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ค่ะได้ไปใน